ครับทุกคนด้วยครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม map Fish นะครับ อี พี สามเย้ วันนี้ผมมีเงินประมาณสองหมื่นเจ็ด สองหมื่นเจ็ดห้าสิบ คือคืนนี้ ผมจะมาซื้อเบ็ด ราคาสองหมื่น ห้า ไป let's go เลเวลสามสิบห้าแล้ว ฟาร์มก็ต้องมาไป let's go อันใหญ่ รับเจอ นี่นะฮะขอบคุณนะ ยังไง ความเร็วร้อยยี่สิบห้าโชค สี่สิบห้าความการควบคุม หก การยืดหยุ่นสิบห้า กิโลกรัมสูงสุดเจ็ด เจ็ดพันห้านะครับ ไปซื้อกัน ลงเดี๋ยวแค่สองพันโน่ก็ดีแล้วเก็บไว้ประทังชีวิต นี่เปลี่ยนเลย โคตรจัดกับ หน้าเกย์นะครับ แต่หนึ่งมาลองแลก่อนว่ามันใช้ดีปะ ต้องทดลอง ผมขอวับไปก่อนนะครับ พอจะซื้อเปลี่ยนเสื้อใหม่ ปั๊บ
ไม่ได้เลยละ
มาเร็ว
ไอ้ดับจิไหมอ่ะ
มาเลยหรอก มาตกกันว่าจะได้ปลาได้ปลาดีๆหรือไม่ ตกโคตรจ้า เวนนี้ก็ตกได้ทั่วไปเลยนะไม่ต้องแต่ตกลาวาไม่ได้ปะไม่แน่ใจ เหมือนจะตกลาวาไม่ได้ เฮ้ย อุ้ย วงใช้ดีอยู่นะ ใช้ดีอยู่ก็นะ โอ้ ปลาตัวใหญ่ ลองใช้ไปเรื่อยๆเผื่อได้ปลาดีๆปลาต้องเห็นเขาบอกว่าออกดีนะ แต่ผมค่อยค่อยลองไปใช้ อี พี ซี กันแล้วกัน ภารกิจผมยังไม่จบสี่หมื่น เก็บเงินสี่สี่หมื่นนะครับเอาไปซื้อเบ็ด อะไรก็ไม่รู้เบ็ดอะไรลืมแล้ว แต่ผมซื้อประทังชีวิตไปก่อนเบ็ดนี้ นะเบ็ดนี้ ผมคิดว่า เออเบ็ด แมกมามันใช้ดีกว่าเบ็ดนี้เปล่าไม่รู้ ไม่รู้นะครับ แต่มันตกได้ไวกว่า แมกมามันตกนานนะมันมันมันกดนานครับ แต่ผมว่าให้ใช้เป็นแมกมาหรืออันนี้น้ำไอตัวน้ำแข็งเนี่ย เพราะว่ามันจะใช้ได้ดีกว่า โชคมีปะเนี่ยพี่ชายเนี่ย ผมควรไปตกตรงนี้ก่อนผมตกตรงนี้ไอ้ได้อันนี้ก่อน ไปตกเนี่ยคนอ่ะคนนี้อ่ะทุกคนมีอันเนี้ย มันจะดีนะแต่ผมไม่ซื้อดีกว่าเพราะว่า ดูดู หลายอย่างเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย อี นี่เจโดเชโด ปลาตัวสีดำ ดำเกิน ผมก็บอกแล้วว่าที่จุดไหนตกปลาได้ดีเนี่ย จุดนี้ข้างต้นไม้เลยว่าไม่แน่ใจ มันจะจุดตรงนี้นะนี่ตรงนี้ มันจะมีต้นไม้ออกออกเกินนะไม่รู้ขายได้เท่าไหร่ไม่รู้ เบ็ดนี้ชิวๆครับฟาร์มเย็นไปรัวๆแน่ๆ เรื่อง Free Fire ผมจะได้ทำคลิปเต่าก็ไม่แน่ใจนะคนที่ ติด Free Fire ก็ ขอ Oh my god Oh my god นะคนที่เล่นคนที่เล่น Free Fire ก็อยากดู Free Fire ก็ ก็ขออภัยนะครับช่วงนี้ติดเกมฟิตหน่อยนะ อีอีอี กดกดติดตามด้วยนะครับจะใกล้จะถึงหนึ่งพันแล้ว yes sir ใกล้จะถึงหนึ่งพันแล้วนะครับ กดกำลังกดติดตามกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด sub อะไรก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ได้อีกแล้ว ก็ไม่ใหญ่เจ้าตัวบ้านี่ บ้าอะไร ไปต่อ ไปเซอร์ ตกไปเรื่อยๆวันนี้ ไม่ต้องทำภารกิจอะไรนะครับแค่เก็บเงินสองหมื่นห้าก็ไปซื้อได้เลย การจะไปซื้อไอ้แบบนี้ทุกคนก็รู้แล้วว่ามันซื้อที่ไหน ลองไปทางทิศเหนือก็เข้าไปแล้วก็ไปการเดินทางทิศเหนือก็จบแล้วเนี่ย ก็ก็ก็ได้แล้วนะ การจะเข้าประตูทางทิศเหนือไม่ต้องเสียเงินไปเลยนะ เอ๊ะ อะไรอะ อะไรอะ อิฟริตี้ อุ้ยปลาปลาไฟ ปลาไฟ โชคโชคมันได้สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ดีนะครับ แต่แมกมามันใช้ดีกว่า แมกมาเก็บมาแมกมาแจกฟรีนี่ อี พี สองผมทำให้แล้วนี่ ไปกดได้เลยนี่ ผมว่าที่ฟาร์มเย็นมากที่สุดคือเกาะนะถ้าติงจะได้ปลาทองกับ เกาะโบราณมันจะได้ ปลาที่เป็นปลา ปลา ปลาหมึกครับปลาหมึกมันมีโอกาสที่จะได้ยาก ผมได้ปลาหมึกมาสองครั้งแล้วแต่ตกไม่ได้สักรอบ แล้วก็เป็นปลาไดโนเสาร์อะไรก็ไม่รู้นะไม่แน่ใจ ปลาไดโนเสาร์อะไรเนี้ยโอ้โคตรดี เหมือนคลิปนี้ผมมานะ มา หุยนี่ครับนี่ครับ ได้แล้วนี่นะ หุย ไม่หลุดหรือเนี่ยเนี่ยนะไม่กระตุ้นเลยนะ นี่นะไม่กระตุ้นเลยนะ อะไร อืมเนี่ยก็เต่าเหมือนไอ้ปลาตัวนี้เนี่ยนะ ตัวไหนนะนี่ตัวนี้กับฉลามวัว ไม่เท่ากันนะครับ ผมจะได้ไปเกาะโบราณว่าจะได้ปลาดีนี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ตกใจมากเลยครับ ตกง่ายลบสามสิบห้า เปอร์เซ็นต์ ไปมาได้แล้ว อีซี่ก็นี่ครับได้อีกแล้วครับยี่สิบตกอันนี้ลบทำไมนี้ตกยากไปวะ นั่นนั่นนั่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เปิดไปเกา โอ้ my god ตกยากแปลกๆเลย ทำไมจากที่ว่าตกยากกว่าวะดู ได้อีกแล้วครับได้อีกแล้ว ตกได้เมื่อกี้ได้ ฉลาม อันนี้ได้ขวา เมื่อกี้ยี่สิบ ต่อเนื่องครับ เข้าไป ไปต่อ แบบสบายสบายโอเคก็บ๊ายบายครับ